หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับบิงไบค์เราอยากเจอเอลซ่าไหมครับ วันนี้พ่อแบงค์พามาเจอเอลซ่าด้วยครับ ที่นี่นะครับเป็นเมืองหิมะโห มีเอลซ่าด้วยไบร์ทโหดูขาเขาสิขาเขาจมไปในหิมะเลยนะดูรองเท้าเขาสิ รองเท้าเขาหายไปในนั้นเลยกระโปรงสวยมากเลยเนาะเด็กๆเด็กๆมานี่เร็วพ่อแบงค์เจอแล้ว เหมือนเจอเจ้าหญิงของจริงนะเขากำลังจะเอาคาถาวิเศษให้เราไปดูกัน หุย
เจ้าอยากได้ ของเล่นในเมืองของข้าไหม ถ้าอยากได้แล้วก็ข้าจะขอเสกไล่มนต์ ปิ้ง เจ้าจงไปทำภารกิจ ที่บ่อบอลเลย
โอ้โห น้องบีน้องไบร์ทครับพ่อแบงค์ให้เด็กๆทำภารกิจตามหาตุ๊กตา ของเล่นเซอร์ไพรส์เอลซ่าถ้าพร้อมแล้วมันอยู่ใต้หิมะหรอกลองดำหาเลย เจอไหม มันอยู่ข้างใต้อ่ะ พี่เบสช่วยหาหน่อยสิ หรือว่ามันอาจจะอยู่แถวสไลเดอร์หรือเปล่า เฮ้ยบิง พี่กิฟต์น้องบิงเจอแล้วนี่
เย้ แล้วสีเหมือนลูกบอลเลยนะ
ใช่ทุกคน มันอยู่ในหิมะ นี่ครับ บิง
พ่อเราทำภารกิจได้แล้วเหรอ
ได้แล้วหนึ่งอันน้องบิงสำเร็จแล้วบิงเอาไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูนะแต่ก่อนอื่นเราช่วยกันหาของพี่ไบร์ทก่อน
โอเค
ไบร์ ทของหนูอยู่ไหน โอ้น้องไบร์ทครับของเล่นเซอร์ไพรส์อยู่ตรงพี่เบสเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เบสหาเจอ
เจอแล้ว
พี่เบสใช่ใช่อันนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะ โอเคไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาแกะกล่องเซอร์ไพรส์ของเล่นกันแล้วครับเพราะวันนี้น้องบิงน้องไบร์ทไปเที่ยวงาน The Ultimate World of Disney Princess เราได้ตุ๊กตา Royal Color Review ใช้น้ำเปลี่ยนสีบนตัวตุ๊กตาและรุ่นล่าสุดนะครับนี่ Snow Review เพียงเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เขย่าน้ำจะเปลี่ยนเป็นสัมผัสที่คล้ายหิมะเป็น soft gel เลยนะครับโอ้ทำให้การเล่นตุ๊กตาสนุกมากยิ่งขึ้นถ้าพร้อมแล้วเรามาแกะกันเลยครับ
นี่ตรงนี้
อ๋อนี่ไง โหฉีกแล้วครับฉีกแล้วครับโอ้แกะออกมาแล้ว เฮ้ยทุกคนน้องบิงไวมาก
อุ้ยมันเป็นกล่องแบบนั้นน่ะ
นี่แล้วดูสิทุกคนข้างบนเนี้ยเป็นเหมือนเจ้าหญิงเลยนะ
เป็นเหมือนมงกุฎ
ใช่ส่วนของน้องบิงอ่ะเป็นเหมือนมงกุฎหิมะ
พ่อ
แกะได้ไหม
แกะได้แล้ว
โอ้ ลองเทออกมาเลยครับ เทมาดูสิฮู้
มีขั้นตอนมาให้ด้วย
ใช่ของเล่นชิ้นนี้เราต้องเติมน้ำจริงๆเหรอแม่
ใช่
อ่าฮะใช่แล้วค่ะแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า
โอเคก่อนอื่นเลยเราจะแกะซองไหน
บิงรอก่อน
ซองนี้
โอเค
ก่อนอื่นเขาให้แกะซองใหญ่ค่ะ
ซองนี้
แกะซองใหญ่
แกะซองใหญ่นี่อันนี้ซองใหญ่
โอเค เริ่มได้เลย
ที่เป็นตัวเจ้าหญิง
หนูแกะเลยนะ
แกะเลยครับ
ค่ะ
แกะซองใหญ่ได้เลยครับ
อู้แกะง่ายแกะง่ายพ่อ
อู้ ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยทุกคน้
โอ
อุ้ยได้แล้วโอ้ทุกคน นี่ที่เราได้ โอ้ของน้องไบร์ทได้สีชมพ
พี่ ของพี่ไว้น่าจะเป็นลายพันเซลนะ
ู ส่วนของน้องบิงน่าจะเป็นเอลซ่านะดูสิ
ใช่
หรือไม่ก็แอนนา
เอลซ่าเอลซ่า
ขั้นตอนต่อไป
ต่อไปเราก็จะถึงขั้นตอนการเติมน้ำแล้วนะคะทุกคน
สีฟ้าเลย
ของในคู่มือเขาบอกว่า ของน้องไบร์ทเนี่ยเติมน้ำ2ฝา2ฝาอันนี้ ส่วนของน้องบิงเติมน้ำ1ฝาค่ะ
ปิดฝาปิดฝาไบร์ท
มันเป็นสีชมพูเลย
เฮ้ยน้ำกลายเป็นสีชมพูเฮ้ยทุกคน
ฝานะคะของน้องไบร์ท
แล้วก็เขย่า
เรามาลุ้นกันนะว่าน้องไบร์ทจะได้เจ้าหญิงตัวอะไรเพราะว่าดิสนีย์เนี่ยเขามีตัวละครเยอะมากๆเลย
ต้องเขย่า
เขย่า45 วินาที
เขย่าเลยไหม
เขย่าเลยค่ะ
เขย่าเลยไบร์ท เมื่อกี้เขย่าให้ละ
แตก
เฮ้ยทุกคนน้ำกลายเป็นสีชมพูอ่ะ
ให้พี่ไบร์ททำได้ไหม
เฮ้ย เมื่อกี้พ่อแบงค์เห็นสีเหลืองๆนะ
และแล้วก็ครบแล้วค่ะน้องไบร์ทไหนเราดูสิ
ได้เวลา ตื่นเต้นแล้วครับลุ้นระทึกกัน
เปิดเลยนะเราพันเซลหรือเปล่าหนูว่า
ลาพันเซลเหรอลาพันเซลเป็นเจ้าหญิงผมยาวนะ
ใช่ไงไม่ออก
แม่กิฟช่วยเปิดหน่อย
ที่ให้ผู้ชายให้ผู้ชายอยู่
อยู่บนผมอะเหรออ๋อ
ปีนอ่ะ
ดูซิดูซิผมอุ๊ยทุกคนผมสีเหลืองจริงๆด้วยที่พ่อบอกเราได้ลาพันเซลจริงๆด้วยเฮ้
ว้าวนี่ไงลาพันเซล
ย ใช่ลาพันเซลดูลูกตาเขาสิใช่ตาแบบนี้แหละลาพันเซลจริงๆด้วยทุกคน น่ารักมากน้องไบร์ทดีใจน้องไบร์ทชอบการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ทุกคนต่อไปเรามาดูของน้องบิงกันต่อเลยครับ
อุ้ยพ่อดูถ้าพ่อถ่ายในนี้อุ้ยอะไรล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคน
พ่อต้องถ่ายข้างใน
หิมะออกมาแล้ว
พ่อต้องถ่าย ข้างในมันจะสวย
เฮ้ย เฮ้ยหิมะขึ้นมาทุกคน
ปุ๊บแล้วก็ปิดฝาค่ะ
ปิดก่อนปิดก่อน
ปิดฝาปิดฝาปิดฝาเร็วหิมะขึ้นมาแล้ว
สวยมาก
อุ้ยทุกคน
เขย่าค่ะ
อุ้ยเขย่าหิมะเขย่าเขย่า
ขอดูหน่อยมันเป็น
อุ้ยอุ้ย อุ้ยทุกคน
เขย่า 45 วิเหมือนกัน
เขย่าเขย่าเขย่าเยอะ
มาแม่ช่วยไหมคะ
1 2 3 4 5 6 4 5 4 6 4 7เอ้ยครบแล้ว45ครั้งแล้วมาแล้ว
เสร็จแล้วมา
เสร็จแล้วครับทุกคน
แล้วเราจะเอาออกมากันนะคะ
หุยหุย
เขาบอกว่าเอาออกมาแล้วต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะ
อ๋อ
ใช่เพราะมันติดหิมะ
อ้าวบิงเปิด
หุยทุกคนหิมะเกาะเต็มเลย
น้ำ
เฮ
ใช่
กลายเป็นหิมะ
้ย
เฮ้ย
เอาบิงเอาออกมาวางบนผ้าสิ
อ่ะบิงหยิบออกมาสิเราได้ตัวอะไร
ว่าเป็นตัว
เอลซ่าหรือแอนนากันแน่
เฮ้ย
วางก่อนวางก่อน หุยทุกคนหิมะติดเต็มเลย
ดูไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแม่เอาไปล้างก่อน
เดี๋ยวแม่เอาไปล้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะหิมะมันนุ่มจริงๆโอเคครับทุกคนเราจะลองตักหิมะออกมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆเตรียมตัวเลยนะ
ตักมาวางเลย มันเหมือนโฟมอ่ะ
อ๋อนี่ทุกคนเป็นแบบนี้นี่เอง
เหมือนโฟมอ่ะ
น้องไบร์ทน้องไบร์ทเราจะตักหิมะออกมาดูกันครับนี่ทุกคน โอ้โห
นุ่มอ่ะ
ใช่
เหมือนทรายเลยอ่ะ
นี่มันเป็น soft gel นะครับ soft gel หิมะโอ้เมื่อกี้ตักให้หมดเลยเหรอปาตักให้หมดเลยก็ได้ครับ
อู้นุ่มมาก
โอ้ โหเด็กๆเล่นกันใหญ่เลยเด็กๆไม่เคยเล่นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่มันเหมือนทรายอ่ะ
ครั้งแรกเลย ใช่มันเหมือนทรายวิทยาศาสตร์แล้วมันก็เหมือนสลามที่มันแข็งตัว เนาะมันเหมือนผสม
เราได้รู้ด้วยอ่ะ
กันใช่เราได้รู้ด้วยว่ามันเป็นแบบนี้นี่เองเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทุกคนไม่กิฟแล้วตุ๊กตาของเรามายัง เราจะได้มาลุ้นเซอร์ไพรส์กัน
อ๋อ มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วน้องบิงครับน้องบิงลองบอกเพื่อนๆสิว่าอยากได้แอนนาหรือว่าเอลซ่า
เอลซ่า
เอลซ่าใช่ไหมเอลซ่าที่มีพลังน้ำแข็งอะนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าได้ตัวอะไรเปิดแล้วครับทุกคน
ว้า
ว้าว
ว
เราได้เอลซ่า
เอลซ่า
เฮ้ยที่บิงอยากได้เลยอะเฮ้ยทุกคน่เราได้ตุ๊กตาเอลซ่า
ใช มีรองเท้าด้วย
ใช่เรามาเล่นหิมะกันเลยไหมครับไปเร็วลงไปเล่นหิมะกันเอาตุ๊กตาลงมาด้วย
รองเท้าแก้ว เอาตุ๊กตาวิ่งลงมา
ใช่เอาไปยืนสิยืนสวยๆได้ไหมนี่และของไบร์ทยืนได้ไหมครับ
ตุ๊กตา
ลาบันเซลจะหนาวหรือเปล่า
ลาพันเซลเขาไม่ได้อยู่หิมะนะจะหนาวไหม
แต่มันเซลยืนได้ไหมอ่ะ
โอ้โห ลาพันเซลผมเขาสีสวยมากเลยเนาะเพราะว่าเขาเป็นตุ๊กตาที่ผมสวยอยู่แล้วไงลาพันเซลอะแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเรายังมีของเซอร์ไพรส์อีกหลายชิ้นเลยนะ
ใช่
อ๋อใช่ที่เป็นอ c เซสซอรี่เขาหรือเปล่า
ใช่ใช่เรามาแกะกันเลยดี
ใช่
นี่มาดูกันเลย
กว่า เดี๋ยวให้น้องบิงน้องไบร์ทเป็นคนแกะเองเราจะแกะสีฟ้ากันก่อนเลยครับอ่ะ
สีฟ้ามันเล็กนะ
ใช่บิงไบร์ทฉีกเลยครับ เฮ้ยได้อะไรครับได้อะไรครับ
เฮ้ย
แทนแทนแทน
พ่อหนูได้ตัวนี
อ้าว
้
เพื่อนเขานี่เอง
น้องบิงได้สัตว์เลี้ยงนี่เอง
ใช่เป็นเพื่อน
น้องไบร์ทค่ะ
ใช่ใช่ชื่อตัวอะไรนะ
หนูได้ผ้าคลุม
น้องบิงได้ผ้าคลุมนี่น้องบิงได้ผ้าคลุมลองหมุนตัวซิหมุนตัว โอ้โห นี่ครับทุกคนน้องไบร์ทได้กิ้งก่าสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของลาพันเซล โอ้ตัวเล็กมากตัวน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ตัวเล็กสุดๆเลย
ใช่อ่ะต่อไปเราจะแกะคนละหนึ่งถุงครับเริ่มได้ ครับเอาครับได้อะไร
บิงได้อะไรแม่ไม่รู้เลย
บิงได้ผ้าคลุมไปแล้ว
ได้ผ้าคลุม เฮ้ย
ไบร์ทได้อะไรอะอ๋อ
กีตา ร์
ไปได้
เครื่องดนตร
อะไรอ่ะ
กีตาร์
ี
มันคืออะไรอ่ะ
น้องไบร์ทได้กีตาร์นะครับทุกคนเป็นเครื่องดนตรีของลาพันเซล
หนูต้อง เอาออกให้ไหม
โหได้ 3ชิ้นแล้วน้องไบร์ท
มือเรา
นี่กีตาร์เอาไว้ฝึกดีดกีตาร์
ค่ะ
อ๋อส่วนน้องบิงได้แหวนประดับของจริงเลยนะใส่นิ้วของเด็กๆได้จริงเลยอ๋อเป็นแหวนประดับแบบนี้เองสีฟ้าและตอนนี้นะครับลาพันเซลได้มงกุฎแล้วครับทุกคนเป็นของเซอร์ไพรส์ที่เราเพิ่งแกะออกมาแล้วก็มีกีตาร์และที่นี่มีแหวนด้วยแต่แหวนอันเนี้ยใส่นิ้วของคนเล่นใส่นิ้วน้องไบร์ทได้ด้วย นี่สวยมากส่วนน้องบิงนะครับน้องบิงของพวกเราได้ แหวนเหมือนกันครับมีแหวนแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าคาถาใช่ไหมเป็นแบบใส่ตรงข้อมือเป็นเหมือน หิมะอะเนาะเป็นพลังของเอลซ่าเลยแล้วตอนนี้นะครับเรายังเหลือนะครับเรายังเหลืออีก1 ชิ้นว่าไงครับ
พ่อ หนูว่าบิงเสกอันนี้มา
โอ้โห คาถาวิเศษของบิงเสกหิมะได้งั้นเรามาแกะห่อสุดท้ายกันเลยครับ น้องบิงอ่ะพ่ออยากได้อะไรรู้ไหมพ่ออยากได้โอลาฟมากเลยอ่ะ
อยากได้ตัวเล็กอ่ะมันแบนๆอ่ะ
ใช่ ส่วนของไบร์ทอ่ะพ่ออยากได้ผมอีกอ่ะพ่ออยากให้ผมเขายาวยาวไปถึงพื้นข้างล่างเลยอ่ะ
พ่อตรงนี้มันแบนๆอ่ะ
งั้นเราแกะเลยไหมเผื่อจะเป็นผมอ่ะแกะเลยครับ
มันคือกระโปรง
โอ้น้องไบร์ทได้ชุดกระโปรง
แม่หนูได้ตัวเล็ก
โอ้ยน้องบิงได้แล้วเจ้าตัวเล็กอะเป็นกิ้งก่าไฟอะ ที่เป็นเอลซ่าภาค2อะน้องบิงได้แล้ว โอ้ยทุกคน นี่เราได้ครบชุดเลยเรามีสัตว์เลี้ยงประจำตัวส่วนของพี่ไบร์ทน่าจะเป็นผ้าคลุมไหล่หรือเปล่า
ตัวเล็กเหมือนกันด้วย กระโปรงหรือเปล่ากระโปรงหรือผ้าคลุมอ่ะนี่
หรือเป็นกระโปรงโอ้โหน่ารักน่ารัก โอ้โหทุกคนแล้วเป็นลายสัตว์เลี้ยงด้วยนะ
พ่อมันคุยกันอยู่
ใช่
ใช่
เอาไปวาง
น้องบิงบอกว่าสัตว์เลี้ยง2ตัวคุยกันอยู่ โอเคครับทุกคนและนี่ก็เป็นตุ๊กตาของเล่นสุดเซอร์ไพรส์
เฮ้เพื่อน
น่ารักมากๆและที่สำคัญนะที่เราว้าวนะ
เฮ้เพื่อน
คือนี่นะครับนี่
เฮ้เพื่อน
หิมะนี่ครับเรามีหิมะมา1กล่องด้วยเราได้เล่นหิมะด้วยครับเป็นหิมะแบบจำลองนะสนุกมากๆน้องบิงน้องบายชอบไหมครับ
เฮ้เพื่อน
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบา
ชอบ ชอบ บ๊ายบาย
ย